สองร้อยสองร้อยบ่เอาก็ได้นี่
ที่โทษที่ถึงโอ้ย วาย
สองร้อยบ่เอาก็ได้แล้ว
อืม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  กัดคน กวน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี <laughs> เฝ้ามาโดนแล้ว เฝ้ามาโดนแล้ว <laughs> นี่แหละครับต้นบักลำไย
มดแดงเฝ้าบักลำไยจ้ะ
ปีที่สองที่เป็นเป็นหมากครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตก อุ้ย
เป็นได้พี่น้องไข่ <laughs> บ่ล่ะ ไข่ย่อยปุ๊ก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 เลย
ขนาดเฮาคอยเฮ็ดปานนี้มันก็ยังอยากตก
เออไข่ เออเออ
นั่นอยู่เด้
ไปแล้ว <laughs> อยู่กกบักลำไย ปีนี้คือสิอุ้มใหญ่กว่าเก่าปีนี้ก็คือสิดกคือเก่าล่ะเบิ่งทรงผลดี เบิ่งห้างนี้ไหมเป็นไดห้างข้างๆนี่ ห้างนี้ใบแห้งแล้วเดะ
บ่มาเท
ไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกัน
ปาดร้อยหนึ่งพุ่นเด้นี่เธอ
เฮ้ย
ร้อยหนึ่งพุ่นเด้อนั่น
โอ้ เท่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  ได้หลายได้หลาย อืม
มันนั้นเฮาก็เศร้าตัวมัน ไว้คือเก่า มันมีนั่นอยู่ตรงนี้ มันมันใหญ่ออกจากห้างนี่ แม่นโพดอ้ายมันมันใหญ่ออกจากห้างนี่
แม่นบ่ อ่า มีอย่างเดียวติ
แต่ที่ที่แรกๆเธอเธอว่าเธอหยอหยออันใดซั่น
พี่พี่พี่เป็นอยู่ทางพุ่นมันเบิดไปแล้วมันห่างแล้ว
เห็นห้างนึง
เบิ่งมันสิจับไอ้หมากหลายปานใด เพราะว่า ปีนี้ต้นใหญ่กว่าปีที่แล้ว
เห็นไหมมาแม่
ปีนี้ต้นใหญ่กว่าปีที่แล้ว
มีบ่ห้างนี่
มีครับมันเป็นหน่วยมันก็ต้องมีคือกันล่ะ มันเป็นหน่วยพะนะ <laughs> เป็นไข่มีไข่ ทางนี้โอ้ไข่บ่ใหญ่บ่ตรงกับไข่เมื่อกี้
เฮ็ดป่า ตรงคือกัน
ตรงอยู่ติ
บ่ทันได้ติ
เอาเอากระตาเข้าเอากระตาเข้า
โอ้ยมันละเป็น มันบ่เป็นใส่งาแข็งๆแหมมันหล่นโอ้ย
โอ้โอ้ ไข่บ่บ่ตรงปานใดแต่ว่าก็มีอยู่
แต่แต่ว่าห้างนี้อั่น แม่แม่หลายก็อันไข่ผากหลายกว่า มัน มันมีอยู่มันบ่ทันได้แตกอยู่เดะ
ลำไยอีดอครับอีดอปีที่สอง ปีนี้ดอกหลาย คือกันที่ดกหลาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ต้นมะม่วง ต้นนี้มีบ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งเอา ถ้าแล้วให้มันตุ่มไหม เดี๋ยวมันก็ขน
กกมะม่วงมีบ่ หากินอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ อยู่หม้องอื่นบ่ได้ไปหา กกนี่บ่มีดอกไปเอากก ไปเอากกพุ่นมั้ง เอาเทกันเทกัน
มานี่ก็สิได้อยู่ดอกห้าสิบบาท
อืม <laughs> ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เขาขายอยู่ตลาดเนาะอุ้ยเอาใบไม้ไปปู
อืม
เอาใบไม้ไปว่างยายลงเอาอันมีแต่ไข่ผักนี่
พุ่นกกม่วงกกพุ่น
เอาไข่ตรงอันยายทั้งน้ำซื่อๆ
ไปเบิ่งกกพุ่น หั่งใหญ่หั่ง
อุ้ย
<laughs>
อีหยังบ่แต่ส่วนคือขู เอามันสิเข้าบ่นี่เฮ้ย
มันนั่นเอาเป็นแต่แย่ยากแท้ ฮะ <laughs> ไข่หลายขนาดเลย แต่ว่ามันเป็นลักเป็นงาเป็นหั่งลักษณะนี้เป็นแต่แย่ยากนะ
แง่ยากคันห้างแบบนี้
เออ
มันเป็นโกโดขึ้นไปนั่นแหม
เออ
มันตามมันบ่มีทางสิเสียบเขาเลยคือ
เอาบันไดบ่
เอาวะ
ฮะ
คือพ่อบันไดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบันไดครับเอาพี่น้อง <laughs> ทุละทุลักทุเลจังหน่อย
อุ้ย มันบอกว่าแต่ซุ่นมันก็ขู
เออ บ่นะ ทุละทุลักทุเลจังเลยโอ้กูโขบๆเลยพุ่นทั้งหมูม่วงทั้งเงิน ไข่มดแดง
อืม
โอ้เมีย บ่นะโอ้ย <laughs> เฮ็ดไข่ดีขนาดเลย
ต้นแห้งบ่ได้เคาะ
เออ
แต่นี่ยังฟูถิ่มอยู่
พอดี <laughs> จับไม้ ดึงเงาม่วงมามันมันเอามันเอายากมันแย่ยากมันตกขึ้นตรงโพดขึ้นตรงที่นี่มันหลายงา
นี่บ่ละอ่อยได้บ่
แม่ใครดีดีแม่ แม่ขาวจากภาคอยู่
ได้กินเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันคือเหี้ยแต่ละ
เฮียหลายได้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาขึ้นไปพุ่นแม่
แม่มันเอาขึ้นบ่ได้มันค่า
โอ้
เอาขึ้นจังใด
เหี้ยครับค่ะ
เบิ่งลักษณะกระตาแหน่ <laughs> เออ
มันเฮียมันกันขนขึ้นไปคือเก่าเหรอยาย
เบิ่งลักษณะกระตาแหน่เปียง
เจ้าเสี่ยวเข้าไปยังไงเอา
<laughs> เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือบ่เนี่ยตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สาดตรงนี่
เริ่มสิลุกล่านคนแล้วเด้อ
บ่มีดอกสาดพุ่นเด้ปูอยู่พุ่นสาด
นี่นี่นี่
มันมากัดคนแล้วบัดทีนี้
ขึ้นใส่วางขึ้นมากัดคนให้เรา
มีมือที่เกาะกัดดึงมา
เอาเอาเป้าอยู่เดี๋ยวนี้ดิ
ดึงมาดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง แม่สิดึงมาอีกหลายๆมาเป็นตะลุดแผ่บุ ไม่ก็ได้ดึงลงมาสิมันจังสีอ่อนลงนั่น
เออมันมือเดียว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหากิน
โอ้ย หากินแทนซุปมันกัดได้เดี๋ยวนี้
หั่งยังไง
มันเดียดมาใส่คนได้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ใกล้เบิดแล้วเอาไปแล้ว
เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับไม้ไปก่อน เร็วๆมันกัด
ว้าดพุ่นละเต็มสาดอยู่
มันคือกัดคัก
โว้ยโว้ย
จักเป็นหยัง
ปวดแต่ไม่แน่นอนเต็มสาด
โอ้ ปาดมันคือกัดข้อคักเถอะ
ว้ายไปกวนมันเนาะไปรังแกมันเนาะ
เอ้ย
มัน
บ่อยากหูว่ามันขึ้นใส่มันจังมากัดคนคักก็ได้แต่
เอามาเอามาเอามันหาแล้ว มามาหาแล้วมาหาแล้วมาเอา นี่มันไต่ลงมาแล้ว เออ
เออเอาลงมาเบิ่งก่อนดู
เอาลงมาสักก่อน เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปแน่แม่ทุลีกำลังมากินน้ำได้จักสวย
ปา
ป้า
ดไอ้
ด
สองร้อยสองร้อย สองร้อยเฮ้ย
เอา
ปื
เดี๋ยวเด้ออ่อยเดี๋ยวเด้ออ่อย
โพดแท้
ด
เคี่ยวไม่มันเต็มกระตาได้อ่อย
ห้างเดียวปื๊ดสองร้อยห้างเดียวสองร้อย
สองร้อยสองร้อยแล้วแล้วนะ
เอาอันอันห้างนั่นอยู่ใส่ได้บ่ห้างนั่น
ได้
ป้าด
ได้คักได้เนี่ย ห้างเดียว
นี่ล่ะเขาว่ามดแดงเป่าบักม่วง
เออ เบิ้งเบิ้งมาที่นี่พุ่นแต่มันขูอยู่ศาสตร์ คันมันปู
ตั้งแต่ก่อนนั่นหลายกว่านี้พุ่น
เออคันมันปูที่ที่เรียกหยังสิได้คักนี่เห็นบ่
เออที่ถูก
มาทางพี่เร็ว
ได้คักได้คัก
สองร้อยสองร้อยบ่เอาก็ได้นี่
ที่โทษที่ถึงเอ้ย ไว้ สองร้อยพ่อเอาก็ได้แล้ว
อืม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  กัดคน กวน
เจ้าเป็นผู้เฮ็ดออกด้วยยาย
โอ้ยเพิ่นนะ
โอ้ยมันถือกบ่นี่
เอาเอายับสาดยับสาด ป้าดยับสาดเอาสาดกับแข้งขาด
กวนกูโคบโคบอยู่พุ่น
พูดน่ะพูดน่ะ
ป้าดปล่อยยับสาดเอามาอีกโอ้ยโอ้ย
มันออก มันออกหลายกอได้อเด้อ
กูโคบโคบลงสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กวางลงมาให้มันแย่ไง
กูโคบโคบลง
โอ้ยดึงสาดขึ้นมาอีกแน่น่ะนะ โอ้ ป้าดพุดเออ
อืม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 ้
โอ ย ขาวจากผ้ากูหัน เออที่โทษที่ถึง ได้เหลือห้างไหน
อู้ยโกบกลำเลียง
อยู่กบกำลังได้อยู่หย่อนกำลังได้
ป้าดที่โทษที่ถึง กินไปเฮียนนี่ก็เหลือเหลือแล้วเฮา
แต่อยู่ศาสตร์นี่บ่แม่นสิบักหาสิบ
ได้ได้หลายปะอันนี้
วาย
หลายอยู่บ้านนี่ก็ได้ อุ้ย มึงเนี่ย
โอ้
มึงเนี่ย
บัดนี้มันได้เป็นห้าสิบหกสิบพุ่นทีนี้
ป้าด
มึงเนี่ยนี่แต่ไข่ตรงๆ มันขวกมาพี่
ดึงศาสตร์นี้เอาออกอย่างนี้กันเอาเทเทกระตานี่กัน
เฮ้ยอย่าว่าอย่าเทฝุ่นเทฝุ่นเอาเอา
เร็ว
เทใส่ผิด
หวาย มันบ่แม่นหน่อยตัวนี้
โอ้สองเทียห้างเดียว ห้างเดียว ห้างนี้มัน
แต่นี่ก็เป็นร้อยพุ่นเด้อนี่เด้อบ่แม่นหน่อยเด้นั่น
เออ โอ้ ห้างเดียวสามร้อยตัว
พุ่นแล้ว
ห้างเดียวสามร้อย
ไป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 เอามา
แต่ทางนี้โตนมันก็จะให้
นี่พี่น้องอีกข้างหนึ่งเบิ่งมันสิมีไข่บ่บุ
มันสิมีบ่
เอออ่าครับ อยู่ปลายพอดี งำใหญ่ <laughs> คือรถไถเก่า
มีบ่มันมีแม่มันบ่
มีอยู่
คือห้างใหม่ๆอยู่คือบ่เหลียวเห็นเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่มีก็เซา บ่มีก็เซาเหีย
โอ้ยบ่เห็นหม้อง
เอาอาหารเอาหยังมาให้มันกินเอาน้ำมันไข่ไหมบ่คือดอกกันพอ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 
แสดงว่าห้างมันตุ่มใหม่เด้นี่
เออ ตุ่มไม้ตุ่มไม้พอ
พุ่นห้าง
ใช่ล่ะ ไก่บ่
อยู่กับมะม่วง
มะม่วง อ่าขมิ้นแก้วขมิ้นที่มะม่วง เป็นหลายรุ่นพี่น้องเป็นหลายรุ่น หน่วยพ่อกินสมดีๆก็ ก็มี
เอ้าแม่นมันตุ่มใหม่ติเธอ
ตุ่มไม้ก็อยังเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะคือจังมันตุ่มใหม่
ตุ่มไม้ตุ่มไม้นั่น
แม่นอีหลีมันเฮ็ดใหม่
เอา นี่ทำนี่ละเอานี่ผักหวานเจ็บเป็ดใส่แกง <laughs> เอ๊ะขึ้นไม่ได้พี่น้องนี่แต่ว่ามันต้องเอาเอาออกโอ้งามขนาดเลยนี่ ไก่ นี่นี่นี่
ว้าย
มีอีกตี
อีพ่ออีแม่ หยอเบิ่งโอ้ยหนอ
นี่โกโกบักลำไยโอ้
หนอหนอหนอ
คูคบคบลงมาทีนี่ <laughs> คูคบคบลง
หากินอยู่รอเฮียนเจ้าของ
งาทั้งนั้นมันบ่มีบัดใดแท้มันมาอยู่พี่ป้าดพี่เธอ
เออ โกบักลำไย
นี่ได้ล่ะปลูกไว้ก็ได้กินฮอดไข่มด
โอ้โอ้โอ้
โอ้มันต้องเฮ็ดใหม่เด้อ
งาใดกัน
ผักหวาน
แง่ยาก
ผักหวานเฮาสิได้แกงอยู่
มีแต่งาแง่ยากเนี่ย
งามอยู่บ่มีเวลามาเฮ็ดเอา
ต่อไป มันต้องเฮ็ดออกกว้างๆเพราะว่าต่ำหลายไก่มันจอง มันสิได้แกงอยู่ปีต่อไปนี่ผักหวาน
อุ้ย แสดงว่าห้างคุณก็สิ คักอยู่เด้ มันห้างใดกันแน่ก่อนที่เฮาแง่วังหันว่าบ่มี
ทั้งเทิงอีกคนละห้าง
พุ่นแหม่มันอยู่ข้างทั้งพุ่นก็เอ็นเนียบๆอยู่แสดงว่ามันสิไข่คือกัน
ห้างเดียวกันบ่ ห้างหนึ่งมีพี่เด้ทั้งพี่เด้ล่ะเงียบหัน
พุ่นหาทั้งพุ่นมันฝากกัน
โอ้คนละห้างคนละห้าง
คนละห้างแสดงว่า
หากินเลาะเฮียนก็พอแล้วเฮา บ่ต้องไปหากินทางอื่น
หากินมันมันบ่ ว้าย
<laughs> อันละสามันสามันปล่อยให้ให้มันเอาไป
แม่เอ้ย
ไว้ห้างคือเก่า เฮาเอาแต่พอเฉพาะเอาเฮาได้เอออันเอาบ่ได้ก็ปล่อยให้มัน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เป็นเป็นแม่พันธุ์มันตื้มไป
ไฟดีแต่ละ ฝนตกเนาะ
มันฝนตกเด้
ฝนดีฝนดี
พุ่นดีดดงดงอยู่พุ่น
เฮียทางใดล่ะ
บ่รู้
เอาอ้อยทั้งเรื่องกับแม่นสิคน
อันทั้งเทิงข้างทั้งนั้นแง่บางหันมันบ่มีมันมันมันใหญ่คือใดบุใหญ่ มึงดูล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ได้บักหลายอยู่เด้นี่ว่ามันแหงเฮียหลายพุ่น
โอ้ได้หลายอยู่
มันเฮียหลายใหญ่ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เอ้า ทางนี้เฮ็ดจังได
อันนั้นกับผักหวานที่พี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดมัน ไก่ขึ้นเหยียบขึ้นหยัง
อุ้ยอ้ายบ่เห็นหม่องเขาเลยตา ต้องเอาไม้ใหม่
เปลี่ยนใหม่ซะตัว
ญาติโตมันตายไปได้เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดไป
ฟ้าวเฮ็ดออก
เดี๋ยวก็บ่เห็นหั่งซ้ำเด้อค่ะ
อุ้ยกัดหลายเมียแล้ว <laughs>
อันวังหัน ก็ได้หลายเด้วังหัน
กัดหลายเมียแล้วอยู่ยากแล้ว
โอ้
<laughs> คู่กบกบ <laughs>
มัน มันดีดไปใส่บุฮอดบ่เห็นฮอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวก่ออีกวะ ฮะ เอาไม่ก่ออีกวะ
ว่ามาทางผิดดิฮะ เดี๋ยวมัน
เอาไม่ดึงออกมายังได้ หมดกระไรพอหมด
อันงานนี่ก็ว่าพี่วีบังเขาทีวีอยู่นี่
เอากระต้าขึ้นไปซุปเลย
อย่าฝ่าวมันเฮ็ดบ่ได้ อย่าเฮ็ดพ่อตาย แต่มันเฮ็ดบ่ใจ
เอาข้าวก้อนแม่ดึงลงมานั่นแม่
โอ้
ดึงลงมาคือแม่เฮ็ดนี่
ก่อแล้วแม่ มัดแล้วแล้วก็มือน
วิ่งผู้ใดมาจับ คือสิเบิดแล้ว
บ่อยบ่ทันได้แตกอยู่
ที่ <laughs> เอากระตาเข้าไปซุปเลย
บ่เขียบอีหยังเธอจัง
นี่ผลงาน โอ้ได้ห้าสิบหกสิบบาทอยู่
มันได้เป็น
ได้เป็นสร้างพุ่นเด่นได้เป็น
สามสี่ร้อยพุ่นจ้ะ
เพิ่งผลงานเอ้ย
โอ้ยมันสิได้บักหลายร้อยอยู่ทีนี้
ประมาณเท่าไหร่
ว้าย
บ่บัญญาบัญญาบ่ขาย
สี่ห้าร้อยบ่หลุดแล้วนี่
กิน
จะเว้าหน่อยแท้ คักคือกันเป็นวันนี้
ผัก
มืดบ่
เฮ็ดแห้งบ่ได้ พูดน่ะพูดน่ะ
<laughs> กูกบๆเลย เฮ้ยขู่ขบๆเลย
เอาค่อยๆ
บ่นะ ขู่ขบๆเลย ม่วงไว้หนึ่ง
ม่วงขูลงมันเต่งไข่แตกหมดละติ
โอ้ ได้หลายอยู่
โอ้ ว่าเหรอตัว
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
บกม่วงเหรอฮะมันลง
บ่นะ
โอ้ลอย
ลอยลอยลอย
ร้อยหนึ่งบ่เอาก็ได้นี่หั่ง
บ่เอาบ่ขาย
บ่ขาย
โอ้ม่วงนี่หลายแห้งเลยครับพุ่น
อุ้ย
ขู่ขบๆเลย
อุ้ย โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดมันกะฟงอยู่คือเก่า เนาะ
ห้างนี้เดี๋ยวหลายก็ห้างมันหันอีก ใส่ตามมาใส่
เดี๋ยวทางมา
นั่น
กระจกตัวนั้น
กูว่าได้ได้ได้ไหว
โอ้ย ห้างห้างที่เท่าใดแล้วนี่ ฮะห้างที่
อยู่กบักม่วงห้างที่สอง
ห้า
เออห้างที่ห้า